สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับครูเต้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม มีกิจกรรมนะครับ ในโครงการ ส่งเสริมการเรียนจัดการเรียนการสอน บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีการจัดกิจกรรมแบ่งฐาน การเรียนรู้ออกเป็นสามฐาน นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมกัน ไปกันเลย วันนี้เราก็มาฐานที่หนึ่งนะครับสำหรับน้องป หนึ่ง ในวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พศสองห้าหกหก นะครับ ฐานที่หนึ่งก็คือฐานการปลูกผักพืชผักสวนครัวเนาะเราก็จะ ส่งเสริมหรือสอนให้เขาได้ลงมือทำได้ลงมือเพาะ นะครับ ก็จะมีท่านผอนะครับมาสาธิตในการเพาะเมล็ดนะครับเนี่ยเพาะเมล็ดให้เด็กๆได้ดูกันนะครับ
การเพาะเมล็ดนะคะ เมล็ดพริกเนี่ยเป็นการเรียนรู้ด้วยการลงมือทำจริงค่ะ
ครับ
ประมาณหนึ่งสัปดาห์เราจะมาดู
ครับ
ว่าเมล็ดไหน หลุมไหนที่มันไม่งอกบ้าง หรือหลุมไหนที่มันงอกออกจากเมล็ดมาเป็นต้นอ่อนแบบนั้นแบบนั้นเห็นไหมคะเนี่ย แบบ
อันนั้นจะเป็นผักบุ้
อันนั้นเป็น บุ้ง
งนะต้นผักบุ้งลูกอ่าเห็นไหม
เนี่ยเห็นไหม
อ่าเดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปชมโรงเห็ดของเรานะครับอ่าผลผลิตของเราเองไปกันเลย
มาไปกันไปกันเลย มาเลยค่ะฟาร์มเห็ดของเรา
ชื่อว่าฟาร์มเห็ดพอเพียงโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม
นะ อ้าวเข้าไปได้เข้าไป โอ้
ว้าว
โอ้โห ดูสิ ทำไมดอกเบลอเบล่าเลย
วิธีเก็บนะครับ ใช้แค่ช้อนหนึ่งคัน นะแล้วก็ใช้ด้ามช้อน อ่า แงะไปที่
อ่า
ปาก อ่าปากเห็ดเนาะ
อ่า
อ่า
อืม
ออกมาแล้วนี่ ทำให้เชื้อเห็ดเราไม่ช้ำด้วย
ทำเมื่อกี้
ให้ให้เด็กลอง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 นิดนึงลองนิดนึงอ่ะลอง
ค่อยๆอ่า
ได้แล้วอ้าวโอเค อ่ะนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะไปเรียนรู้ในฐานที่สองก็คือฐานแปรรูปและก็การถนอมอาหารนะครับ ซึ่งฐานต่อไปก็จะเป็นการนำเห็ดของเรานี่แหละ ไปแปรรูปเนาะกลับมาพบกันอีกฐานที่สองนะครับวันนี้ฐานที่สองก็คือฐานการแปรรูปและถนอมอาหาร นะฮะ เรามาพาชมกันเลย อ่าเด็กๆเข้าฐานกันแล้วนะครับ อ่า นี่ก็คือเห็ด เห็ดจากผลิตภัณฑ์ในโรงเพาะเห็ดของเรานำมาแปรรูปนะเป็น เห็ดทอดเนาะ แปรรูปได้หลายถาได้หลายอย่างนะวันนี้เราก็คุณครูวิทยากรประจำฐานก็จะพาเด็กๆนะครับ มาแปรรูปในการทำเห็ดทอดเนาะ เรามาดูกันเลยนะครับ มาดูกันนะครับ
อ้าว นะคะดูวิธีการทำก็คือ เราจะใส่เห็ดลงไป อ้าวผู้ชายมาช่วยคุณครูใส่เห็ดหน่อยเร็ว
เออมาใส่
อ่าหยิบเห็ดใส่
เออ
เอาเห็ดอย่างเดียว
อร่อย เยี่ยม อ่าวันนี้เราก็มาเยี่ยมชมในฐานที่สอง อ่าเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมในฐานที่สามต่อไปนะเราก็เดินทางมาถึงฐานที่สามแล้วนะครับก็คือฐานการทำปุ๋ยหมักชีวภาพจากเศษอาหารนั่นเองนะครับเด็กๆกำลังเรียนรู้ เรื่องวิธีการทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะจากเศษที่เหลือจากครัวเรือนของเรานะนำมาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับ อ่าเราไปดูกันเลยไปชมกันเลยครับเด็กๆกำลังเรียนรู้กันอยู่ครับ วันนี้เด็กๆใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วนะอ่าวิธีง่ายๆนะครับอ่าตอนนี้เด็กๆกำลังจะ ทำให้ใบไม้ เล็กลงนั่นเองนะจากเศษใบไม้อ่าคุณครูคุณครูทำยังไงบ้างครับอ่าปุ๋ยหมุน จากเศษอาหารครับปุ๋ยชีวภาพจากเศษอาหารครับทำไงบ้างครับ
ขั้นแรกเลยนะคะ เราต้องฉีกใบไม้ให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนเนาะเพราะว่าจะได้ย่อยสลายได้ ถ้าเป็นใบใหญ่ ๆ เลยจะใช้เวลานานในการย่อยสลาย แล้วก็นำเศษอาหารที่เหลือจากโรงอาหารนะคะที่นักเรียนทานไม่หมด เราก็นำมาเป็นปุ๋ยหมักได้ ส่วนสุดท้ายก็คือปุ๋ยจากธรรมชาติก็คือขี้วัวค่ะนำมาผสมกันก็จะได้ปุ๋ย หมักชีวภาพค่ะ
ใช้เวลากี่สัปดาห์ครับถึงจะเป็นปุ๋ย
ประมาณสี่สัปดาห์ค่ะ
สี่สัปดาห์ก็เดือนหนึ่งนั่นเองนะครับเราก็จะได้ปุ๋ยหมักไปใช้นั่นเองนะครับอ่าทำง่ายๆ
เวลา
อ่าจากเศษอาหารในครัวเรือนของเราก็ได้ เรา จะปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยรู้คุณค่านะครับจะมาดูอันที่หมักแล้วนะครับอ่าว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะอยู่ในนี้นะครับอ่าเมื่อเราผสมรวมกันไปแล้วนะครับมันก็จะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ระยะแรกระยะเริ่มต้นนะครับอ่าระยะทำเนาะมันก็จะประมาณนี้นะอ่ะซูมซูมมาเลยครับ เห็นไหมครับไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีกลิ่นเนาะ อ่า
ที่หล่นอยู่ด้วย ใส่เลยค่ะ ใส่เลยค่ะลูก
เศษใกล้ๆตัวเราอย่าปัดทิ้งลูกเก็บเอาไว้เลยใส่ได้หมดเลย
น้องเดี๋ยวครูไปเป็นแถวค่ะ ใส่เลยค่ะใส่ถังเลย
อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักของการจัดกิจกรรมนี้นะครับ เพื่อให้เด็กๆได้ลงมือทำได้ลงมือปฏิบัติจริงนะเกิดการเรียนรู้ด้วยประสบการณ์จริงนะ ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นตัวอย่าง แล้วนักเรียนก็จะสามารถ นำไปปรับใช้ในชีวิตได้ ไม่ว่าเขาจะไปอยู่ในสังคมแบบไหน เขาก็จะมีภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิต นะครับ อ่า และนี่ก็ก็คือทั้งหมด ที่ เราได้เยี่ยมชมนะครับ ฐานการเรียนรู้ นะครับในโครงการส่งเสริม กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆนะครับ ในการจัดกิจกรรมให้เด็กๆได้ ลงมือทำ ทำจริง ทำเป็นคิดเป็นนะครับ เพื่อที่จะ สร้างให้เขามีภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิต นะครับ อย่างพอเพียงนะครับคำว่าพอเพียงไม่ได้ได้ใช้แค่ในการเกษตรเท่านั้น ยังนำมาปรับใช้ในการใช้ชีวิต นะครับ ประจำวันได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ ตามศาสตร์พระราชานะครับที่ ในหลวงได้ ดำริไว้และ ทรงทำให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต วันนี้คุณครูเต้ก็ต้องขอลา ทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้มีกิจกรรมอื่นๆในครั้งหน้าเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ